ก็ สวัสดีครับ เนื่องจาก ทีมงานน้องแมวเขาได้ถามมาว่าซื้อ agent ยังไง หรือว่ารายละเอียดอะไรยังไง ก็เลยมาแนะนำการซื้อ agent แล้วก็พวกซื้อของต่างๆอะไรครับ แล้วก็เช็คฟิลเตอร์ แล้วก็ดูพวก workshop ตัว workshop หรืออะไรอย่างนี้ ก็จะมีการซื้อหลายแบบ ขั้นแรกผมก็แนะนำร้านค้าซ้ายล่างเลย ทางซ้ายล่างของผมเลย ก็คือร้านค้าใน Facebook ของพ่อค้า XL Steam Store อ่าพ่อค้าใจดี อันนี้ใน Facebook นะ ที่ผมซื้อกับเขานะของเขาก็คือได้ของชัวร์ได้ของดีอ่าแล้วได้ของเร็ว คือพ่อค้าที่ผมการันตีว่าได้ของแน่นอน แต่ถ้าเจ้าอื่นผมไม่ทราบนะแล้วใน Facebook นี่คือมันเป็นเงินสดก็คือเงินคุณคุณก็โอนไปคุณก็ได้ของ ประมาณนั้น ก็คือ แต่ว่าถ้าเจ้าอื่นผมไม่รู้ก็ระวังระวังกันหน่อยแล้วกัน เพราะใน Facebook ก็มีคนโกงคนอะไร scam มันก็เยอะ อ่า เพราะว่ามันมีมูลค่านะ ต้องเข้าใจกันนิดนึง แล้วก็ ประมาณนั้นแหละครับ ซื้อขั้นแรกก็คืออันนี้แหละครับ ซื้อจากพ่อค้าใน Facebook ก็คืออันนี้คือเงินสด คุณมีเงินสด คุณก็ซื้อได้เลย อันที่สองที่ผมจะแนะนำก็คือดู แต่ละตัวในเว็บของเว็บนี้นะ ของ Strat เนี่ยก็คือระวังเว็บเว็บหลอกลวงหรือเว็บอะไรด้วยนะ เพราะเว็บ scam มันเยอะ เว็บที่อ้างอิงหรือรูปคล้ายๆก็เยอะ ก็เว็บนี้มันสามารถฟิลเตอร์บอกคุณได้หลายอย่าง ไม่ใช่แค่ agent แต่เป็นทุก skin ทุกอย่าง ก็จะมีตั้งแต่ปืนพก ปืนวิทยาไรเฟิลมีด ถุงมือ เคสต่างๆ ราคาเคส คอลเลกชันต่างๆ สติกเกอร์ต่างๆ แล้วก็เพลงเอ่ย charm เอ่ยอ่า แพทปักเอ่ย ก็คือ origin คุณก็คลิกจิ้มมาชี้มาที่นี่ เอาเมาส์แค่ hover hover ไว้ อ่า แล้วคุณก็จิ้ม origin มันจะขึ้นมาเลยครับ มีราคาให้บอกหมดเลย ราคา ราคามันจะอัปเดตออกมาห้าถึงสิบนาที อ่า บางทีอาจจะมีคนซื้อคนขาย คุณสามารถกด inspect in game ได้เลย ก็เข้าไปดูในเกมได้ มันสามารถซูมเข้าซูมออกได้ แต่ภาคภาคของ csgo มันสามารถหมุนได้ แต่ภาคนี้มันได้แค่ซูมเข้าซูมออก ยกเว้นคุณจะเอาแพทปักไปติดนะนะ มันก็จะหมุนได้นิดๆหน่อยๆ หมุนตรงจุดที่แปะ ก็จะราคาก็ประมาณนี้ครับ คุณสามารถ sync Steam Listing ได้เลย ก็คือมันจะ sync ไป ซื้อไอ้ช่วงเนี้ยก็คือซื้อผ่าน Steam Wallet นะ อ่า คุณต้องมี Wallet ใน Steam อ่า หรือมีค่าเงินใน Steam อ่า Steam Wallet แหละครับ ก็เนี่ยจะมีทุกราคาทุกตัว อันนี้ไม่มีก็คือจิ้มไปเพราะแต่ก่อนเว็บเนี้ยที่ผมใช้มันฟิลเตอร์ได้ คือตรงช่วงขวาบนมันจะมีฟิลเตอร์ให้ ฟิลเตอร์ก็คือสามารถซอสราคาได้ คือเรียงราคาจากแพงไปถูกได้ ซึ่งผมชอบมาก แต่เดี๋ยวนี้เหมือนเว็บมันมันอัปเดตหรือทำหรือไม่มีปัญหาเลยแหละ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมก็ยังใช้เว็บนี้อยู่ เพราะว่า มันก็สามารถดูได้ทุกตัวเลยว่าราคาเท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่ ราคายังไง จิ้มได้เลยครับ จิ้มจะดูตัวก็ได้เป็นยังไง จะจิ้มไปดูว่าราคาที่เขาขายก็ได้ยังไง ประมาณนั้น สามารถดูได้หมดเลย ทุกตัว ราคาเท่าไหร่ จิ้มได้หมดเลยครับ จิ้มเข้าไปที่รูปได้เลยว่ามันจะเช็คจิ้มได้หมดเลย อ่าแต่ที่ข้อควรระวังก็คือเวลาคุณในคลังคุณมีมูลค่า มันจะมีพวก scam add เพื่อนคุณมา ให้คุณเช็คดูว่าคุณมีเพื่อนร่วมกันไหมถ้าคุณมีเพื่อนร่วมกันกับเขา หรือมันเป็นโปรไฟล์ที่ปกติแต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ add อ่าคุณก็บล็อกไม่ก็ไม่ต้อง add เพื่อนเขาจะดีที่สุดเพราะเมื่อคลังคุณมีมูลค่านะ มันจะมีพวกคนโกงหรือพวกมิจฉาชีพเยอะมากๆ ก็สามารถจิ้มมันจะมีสองหน้า มันจะมีครบแหละ มีทุกตัว มันก็จิ้มไป มันก็จะมีทุกอย่างที่คุณอยากได้ อ่าอันนี้คือขั้นตอนที่สองถูกไหมขั้นตอนที่สาม ซื้อจากตลาดโดยตรงเลย ตลาดโดยตรง ง่ายๆเลย ห้วนๆไม่มีอะไรพิเศษ คุณก็เข้าไปในตลาดของคุณเลย อ่ะคุณก็เลื่อนลงมาเลยปรืดปรืดเข้าเคาน์เตอร์ปั๊บ มันก็จะขึ้น ถูกไหมบอกว่าคุณอยากได้อะไร คุณก็ฟิลเตอร์ คุณก็เลื่อนลงมา หาคำว่าเจ้าหน้าที่ เนี่ย เจ้าหน้าที่จิ้ม ค้นหา เนี่ยแล้วคุณก็ <laughs> เลื่อนราคาเอาเลยครับคุณจะได้ตัวไหน จิ้มปุ๊บมันก็จะ คุณจะได้ตัวไหนคุณก็จิ้ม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 แล้วก็ซื้อผ่านได้เลย มันจะเข้าคลังคุณเลยอัตโนมัติ ประมาณนั้น อ่าครับผมเนี่ยก็คือการซื้อผ่าน Steam โดยตรง อันนี้คือไม่ได้โดนแน่นอน อ่า ประมาณนั้น อย่างคือ ขั้นต่อไปก็คือผมก็จะแนะนำการโหลด workshop ใช่ไหมคุณก็เข้าไปใน Counter Strike คุณก็เข้า Counter Strike ใช่ไหมคุณก็เข้าหน้าต่าง Workshop แล้วก็ เปิดหาหรือว่าคุณจะฟิลเตอร์อะไรก็ได้ ส่วนผมมันจะมีผลงานที่ผมเคยสมัครก็คือจิ้มเข้าไป สมมติคุณจิ้ม จิ้มแบบนี้ใช่ไหมคุณก็จิ้มจึ๊บเข้าไป แล้วคุณก็ กด subscribe มันก็จะโหลดเนี่ยครับกดโหลดปุ๊บกดมันจะคิมมันจะเข้าปุ๊บมันจะเข้าเวิร์กช็อปของคุณเลย เวลาเข้าของ csgo เวลาคุณใช้งานก็นี้ ถ้าคุณเลิกไม่ใช้คุณก็กด ยกเลิกการสมัครสมาชิก ใน อันนั้นเวิร์กช็อปอันนี้ก็จะหายไป ประมาณนั้น ไม่ยากเลยสำหรับเวิร์กช็อปก็น่าจะ มีแต่เพียงเท่านี้ อ๋อ ผมก็จะแนะนำ ที่จริงมันมีฟิลเตอร์ที่ผมเอาเป็นสติกเกอร์แล้วกันนะเป็นทัวร์นาเมนต์นะสมมติจิ้มนะ ที่การใช้ก็คือปุ๊บของขวา จะมีปุ่มนี้ขึ้นมาปุ่มฟิลเตอร์ คุณก็ติ๊กเอาเลย คุณจะอยากได้ราคาเท่าไหร่ สมมติผมอยากได้ราคาถูกไปแพง อันนี้ไม่เกี่ยวครับ มันเป็นสติกเกอร์ทองก็เลื่อนลงมา คุณจะเห็น อ่ะรับนะ สามารถ filter glitter ได้ คุณก็ใส่ไปว่า glitter เนี่ยมันก็จะบอกราคาเลย ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง นี่คือราคาต่ำสุด ฟิลเตอร์เป็นราคาแพงที่สุด อ่าวิธีมันอยู่ทางขวาครับ มันจะเขียนว่า filter and source เลย ก็ประมาณนั้น ก็ขอบคุณครับที่รับชม ก็มาไขข้อข้องใจมีอะไรผิดพลาดประการใดขออภัยก็ บอกมาแนะนำกันได้ ก็ ขอบคุณครับ